ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับ กาว ยู วี ตัวใหม่ของตัว Mechanic นะ ตัวนี้เขาเคลมว่า อ่า แห้งเร็ว แข็งเร็ว แล้วก็แข็งไว แล้วก็แข็งโป๊กนะครับผม ตัวนี้สามารถใช้ใส่บริเวณก้นชาร์จได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการรีวิวกันนะครับ นี่เลย ผมตัดเลยนะ เขาบอกว่ามันสามารถแข็งได้ภายใน สาม วินาทีนะ เดี๋ยวผมลองเทสให้ดูนะครับ เราเปิดจุกมานะครับ เขาจะมีเข็มแถมให้นะครับ แต่ว่าตัวดันไม่มีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราบีบทิ้งก่อนเนาะ อันนี้บอกว่าซื้อไปก็ควรจะบีบทิ้งสักนิดนึงนะครับ บีบทิ้งก่อน
เลยนะมดขึ้นอีกแล้ว
บีบทิ้งก่อนนะครับ เนื้อกาวจะเป็นสีใสแบบนี้นะครับ
มันมดมันขึ้นไวจัง
อ่า นี่เราบีบทิ้งก่อนเนาะ
ไม่ขึ้น ขอใช้ตัวหนึ่งบ้างข้าวหมดน้อย
อ่า ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราลองเทสนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหยดบริเวณนี้นะครับผม นี่คือหนานะครับ ตัวนี้หนายาวแบบนี้นะ กับหนาบางแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาจะเอาเกลี่ยๆอีกทีนึง แล้วก็จะเป็นหยดกลมๆแบบนี้นะครับ กลมๆแบบนี้ อ่า อ่า ลองเทสนะครับ หยดกลมๆแบบนี้นะครับ ซึ่งปกติถ้าบนบอร์ดจริงๆเราจะใส่แค่นิดเดียวนะครับ เราไม่ได้ใส่เยอะขนาดนี้นะ ผมเอาแหนบเกี่ยตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะลองทดสอบแบบบางๆนะครับ แบบบางๆนะ ปึ๊บแบบนี้นะ ส่วนตัวนี้จะเป็นลักษณะเหมือนหยด ถ้าเราหยดในส่วนของตัว อ่า ก้นชาร์จนะครับ ก้นชาร์จนะ อ่า อีกสักเส้นหนึ่งนะครับ อีกสักเส้นหนึ่ง บางๆเลย ตัวนี้บางเลยนะครับ อ่า ตัวนี้จะบางกว่าเมื่อกี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมจะสายไฟฉาย ยู วี นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉาย ยู วี ที่ขนาด สิบ วัตต์นะครับ สิบ วัตต์นะ อ่า ผมจะเริ่มฉายแล้วก็นับ หนึ่งถึงสาม นะครับ ก็คือลองดูว่า สาม วิเนี่ยมันแห้งไหมนะครับ ที่เขาโฆษณานะ เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า ผมปิดเลยนะ สาม วิ ผมลองแตะดู โอ้โห แข็งจริงๆครับ แข็ง แข็งอยู่นะ อ่า แต่ว่าแต่จะมีกรอบนอกนุ่มในนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะ สาม วินะ นี้ สาม วิ อ่ะ สาม วิถือว่าแข็งเลยครับตัวนี้นะ อืมครับ ผมขีดให้ดูเลยนะ อันนี้ นี้ อ่า นี้มีข้างในนะครับ มีนุ่มข้างในอยู่นะ ถ้าตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ บางๆแบบนี้ ถือว่าแข็งเลย สามวิ ภายใน สามวินะ อ่า ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมลองเอามันออกมานะ อ่า ตัวนี้ก็มีนะครับ ข้างใต้ที่ยัง ที่ยังไม่ ไม่แข็งนะครับ อ่า ตัวนี้นะ โอเค ตัวนี้ถือว่าโอเคนะ อ่า ถ้าเป็นข้างใต้ตัวนี้อาจจะรอสักนิดนึง อ่า เดี๋ยวผมลองเพิ่มเวลานะครับ
เอาออกมา
นี่นะ ผมจะจับเวลาที่ สอง นาทีนะครับ สอง นาทีนะ อ่า ผมสายไฟเข้าไปเพิ่มนะครับ สองวินะ สอง นาทีนะครับ สอง นาทีนะครับ เห็นไหม เราจับเวลาเดี๋ยวรอดูนะ อ่าครับ ตัวนี้ครบ สอง นาทีแล้วนะครับ สอง นาทีนะ อ่า ลองดูนะครับว่าหลังจาก สอง นาทีแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ จากเมื่อกี้ที่ว่าผมว่าตัวเนี้ยมันยังมีกรอบนอกนุ่มในนะครับ เป็นไงบ้าง อือหือ นี่ถือว่าแน่นเลยนะครับ ติดปึกเลย ไอ้พวกนี้ไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะว่ามันแห้งตั้งแต่ตัวสามวิแรกแล้วนะครับ ตัวนี้สองตัวนี้ เดี๋ยวผมลองงอพลาสติกดู อ่า ถือว่าแข็งเลยนะครับ ตัวนี้แข็งเลย ถ้าเราเอาไปหยอดนะครับ ตรงก้นชาร์จเนี่ย โอเคนะครับ ตัวนี้นะ แข็งเลย ตัวนี้เอามือบีบไม่แตกนะครับ ตัวนี้นะ กด โอเค แข็ง แข็งมากครับ ตัวนี้ โอเค ถือว่าแข็งเลยนะ มาดูจุดนี้ จุดนี้นะครับ ก็เหมือนกัน แข็งเลย จากที่ตอนแรกจะมีน้ำนะครับ อ่ะ ตัวนี้ผมงอพลาสติกนะ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าแข็ง แข็งเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เห็นไหม อ่า แข็งจนถึงข้างใต้เลย อ่า ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็โอเคแน่นอนแข็งนะครับ ตัวนี้นะ อ่า ถ้าสมมติว่าเป็นงานที่เรา อ่า ต่อลายนะครับ สมมติว่าเราใส่แล้วนะ ใช้มีดขูดนะครับ อ่า ผมทดสอบนะ ใช้มีดขูดแบบนี้ อ่า ถือว่าสบายมากนะครับ ตัวนี้นะ เห็นไหม เนื้อกาวนี้ไม่หลุดง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ เนื้อกาวมีความแข็งอยู่นะตัวนี้อ่ะโอเค ถือว่าที่เขาเคลมมาว่าอ่าแข็งแข็งจริงนะครับ แข็งมากๆ แล้วก็แข็งเร็วเนี่ยสามวินาทีแข็งโอเคนะครับผมแต่ว่าถ้าเราอ่าฉายไฟ ยู วี เข้าไปแบบนานถึงสอง สองนาทีก็ถือว่าแข็งมากๆเลยนะครับ ถ้ามันเป็นจุดใหญ่ๆแบบนี้ ในกรณีที่เราใส่ก้นชาร์จก็สายไฟ ยู วี สักสองวินาทีนะสองนาทีนะครับสองนาทีนะ มันก็จะแข็งแบบนี้เลยก็เอาไว้พอกตรงก้นชาร์จได้เพิ่มความแข็งแรงอะไรได้นะครับผมตัวนี้นะ ก็น่าเอามาใช้ครับ ยังไงก็สนใจทักลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ ขอบคุณครับ